สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็เห็นเครื่องแล้วก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องก็สิมีหมักอื้อหมักบวบตัวเขาเฮ็ดขายเป็นสุดเนาะ แล้วก็ยอดหมักอื้ออะไรพี่น้องเฮ็ดเค็ม เฮ็ดหูหนูก็มีอยู่น้อยเดียวนึงเนาะนี่ดิแกงกินข้าวเที่ยงพี่น้องผักขะแยงอ่อนพี่น้องก็เจ้าขายเป็นสุดนั่นแหละเนาะ หน่อไม้นี่ก็เป็นหน่อไม้ ไผ่บ้านเนาะไม้ไผ่บ้านอันแหนงมันน้อยๆก็เจ้าหาปอกขายนะพี่น้องเลย สาวแพนเพิ่นไปหลักสามสิบห้ามาเพิ่นก็เลยซื้อมาแกงเนาะมื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นข้าวเบื่อตำใส่กับมะพริกดิบพี่น้อง ใส่มะพริกดิบมันจังหอม บัดนี้ก็สิเทน้ำจะนั่งลงไปนะพี่น้อง หน่อไม้เขาก็ต้มจืดอะเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้ำก็เพื่อว่าใส่ผักใส่หยังลงไปเนาะวันนี้ก็สิไปข้างใส่เตาก่อน เขาก็สิใส่อันสามอย่างบวบยอดมะอื้อแล้วก็มะอื้อลงไปเลยเนาะเพราะว่ามันนานเปื่อยนะ หม้อก็บ่ทันได้พดในนี่ก็ใส่เป็นนัวกับน้ำตาลนิดหนึ่งลงไปก่อนเลยเนาะส่วนปลาแดกก็ให้หม้อพดจังใส่น้ำลังเนาะ ใส่เห็ดเค็มลงไปเลยพี่น้อง ผักขะแยงบัดปรุงหม้อจังใส่เนาะ หม้อกำลังพดน้ำก็ ใส่บ่หลายไปได้ให้พอดีมันอุรั่วอยู่นะพี่น้องเอ้ย แกงใส่เครื่องหลายอย่างสิคักๆเลยน้ำไม้สดเนาะพี่น้อง แต่ก็
คันมันบ่ฮอก็ตื้อผักขะแยงแห้ง
อืม ตื่มขะแยงแห้งกันมันบ่หอมก็ได้มันน้อยขะแยงสด ให้หม้อพดอีกเทื่อหนึ่งก่อนพี่น้องใส่ปลาแดกแต่หั่นเขาก็ใส่เบิดเลยเนาะ เครื่องปรุงก็บ่ได้มีหยังได้เนาะพริกข้าวเบื่อกับอัน แป้งนัวแล้วก็น้ำตาลนิดหนึ่งแหละ ที่จริงเขาบ่ต้องใส่ก็ได้แต่น้ำตาลแต่ว่าอันนี้เขาใส่นิดหนึ่งพอ
แถวยับเด้อ น้ำมาเลย
บัดนี้ก็สิใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องปลาแดกก็คำใส่ปลาแดกขวดอย่างเดียวก็ย่ามันบ่แซ่บเนาะใส่ปลาแดกตอนนำพี่น้อง คนกันไป ตองปลาแดกตอนใส่น้ำพี่น้องเอ้ย ขอก้างมันเนาะ มันเปื่อยๆ ก็บ่ได้กินแต่เฮิงนะแกงหน่อไม้ส่วนมากยามนี่เฮิงกินเทื่อหนึ่งเนาะเฮิงๆจังซื้อมาแกงเทื่อหนึ่ง คำเฮ็ดหน่อไม้ทงหน่อไม้เทงกะ บ่ค่อยมักในเฮือนนี่เนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหั้นนะ คำเฮาอยากกินโดนๆเฮาก็ซื้อมาแกง เฮาก็บ่ได้กินดุขนาดนั้นหั้นนะ พอดียังสิซิมเบิ่งรสชาติคำว่ารสชาติใส่ได้แล้วก็จังสิใส่ผักขะแยงลงไปเนาะ เห็ดเค็มทงเดียวคือว่าลายเติบพี่น้อง แกงใส่ลายอย่าง ชิมดูก่อนพี่น้อง แยงกันน้อยหนึ่งเนาะ คำบ่ใส่แล้วมันบ่หอมเลยพี่น้องเอ้ย คำสิใส่เด้คำบ่ใส่แล้วมันก็สิแบบคิ้วกลิ่น อย่างอื่นมากกว่านะ เอากระแยงแห้งมาผสมก่อน
ผักชะแงะบ่มีบ่ผักชะแงะ
แหยะบ่มี กระแยงแห้งมาผสมก่อนพี่น้องเอ้ยกระแยงสดมันน้อยโพดเนาะ แล้วล่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ก็ได้ นี่เนาะตักเป็นซองถ้วยในหม้อก็ยังอยู่ดอกพี่น้อง จงไว้ให้ผู้กินน้ำลังเนาะเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาดีพี่น้องข้าวเที่ยงกันเด้อ
กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
น้องแพรวเพิ่นบ่ยากแหละก็สาวแพนเดี๋ยวเพิ่นกินน้ำลังแม่น้องแพรวพอน้องแพรวเพิ่นก็ไปข้างนอกเนาะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดพี่น้อง อากาศเอ้าเอ้าคือคนที่ตกแหละ
แดด แดดฝนแหละ
เอ้าเลย การฮ้อนแกงหน่อไม้ฮ้อนซะพี่น้อง
ผัดที่คือน้ำมัน
เนาะ
ไปเป็ดกินน้ำแล้วงอกินเบิด
อืม
เป็น
ว้าวมันไปกินแต่ของเป็ดเบิด ฮ้อน มื้อนี้พ่อกับแม่เพิ่นก็มาแต่รักสามเนาะ เขาแล้วจังออกหน้าพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงก่อน
ฮ้อนฮ้อน เกิดแตกเกิดแตน
หนังนะคือบักโลดแม่เลย
หนังค่ะ
เดินไปเลย
เอาเงิน
เห็นแล้วเลยทำแล้วนะ จังหูว่าแม่นเลย
รถมันมา
อืม
เออ อันยังนะคือเห็ดหนัง ราคาเนาะ โอ้แต่กินสอง สองสอง กินสองสองร้อย พาบักคนหนึ่ง ชั่วโมงสองชั่วโมงอดแมงหมดแล้ว คือบักรถหนังเสร็จตาลอยลอย มาจากนั้นเราก็ชัดชิโน่อีก เลยโทรมาตลัดเอาชิโน่หอบไปชิโน่ต่อ
อืม
ก็จึงได้แก่มา มาคล้องบ่มาต้องบ่
อืม
นายยังอยู่หน่อย ต้องบ่
อืม
กินจานใส่ถ้วยพี่น้อง ข้าวจานลงไปใส่กับน้ำหน่อไม้เนาะ
เอาเงินเขาหู
เอาหุงก็พักอ่ะบนหุง กับข้าวเหนียว แดดฝนฝนที่ตกอ่ะ สองมือเลยฮ้อนอมเอา
เผ็ดเด้บ่ได้กินเผ็ด แต่หึงเลย
ระวังนะผู้เป็นกระเพาะ ก็เจอ
เผ็ดยังบ่ได้จ้ำกินแกงทำไม ไอ้สองทงที่เห็ดกิน
ตรงเดียว
อืม
ตรงหนึ่งโอ้โห โอ้ยฮ้อนอันนี้นี่ แห้งกินแห้งฮ้อน แซ่บหัวใจเลยพี่น้อง อืมคนบ่นะ
อืม
แบบว่า
ตกมันแห้งกว่า อ่ะพอละเผ็ด
อย่า
เผ็ดมันทอด
อย่าไปแล้วหนึ่งพี่น้องคอยกะยังสิกินต่ออยู่เนาะแต่ก็ใกล้สิอิ่มแล้วพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้เนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อที่ติดตามและรับชมให้กำลังใจตลอดมาเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีเนาะ